มามาพี่น้อง บักโม่นะครับ สดๆเลยครับพี่น้องรอบก่อนน่ะก็ ปาดไปแล้วรอบนี้มาเบิ่งกันครับ ลูกใหญ่เด้อครับ สุกเหลืองคักเด้อนี่เนาะ เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อเสียงวังเวงแห้งนะครับพี่น้องครับ โอ้เป็นยังไงบ้าง ปาดเอาเด้อครับพี่น้องเด้อเอาเด้อเอาเด้อ โอ้โห สงสัยสิเป็น สิกระดันเนี่ยจักน้อยเนาะแต่ก็ ดีนะครับพี่น้องใจโมขาดเนาะ โอ้โห แดงช้ำเลยครับพี่น้องครับ โอ้เดี๋ยวจะมาเบิ่งตัวนี้น้ำอีก นะครับสามสี่หน่วยอยู่นี่ นี่ลูกหนึ่งครับพี่น้อง ลูกหนึ่งหน่วยหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม ตัวนี้อู้ตัวนี้แตกกรอบเลยครับพี่น้อง ตัวนี้เบิ้ง โอ้โหแดงดีแดงดีแดงดี อืมก็พาหลายเถอะเนาะบาน อ๋อ ของแสบของแสบ นี่ลูกหนึ่งโอ้เครือตายเบิดแล้วครับพี่น้อง เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับนี่ลูกหนึ่ง ตัวพี่ลูกหนึ่งพี่น้อง โอ้เครือตายแล้วนี่ อ่ะยานหน่อยๆก็พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ของแสบปลอดสารครับพี่น้องครับแตงโมในสวนของเราเด้อครับเด้อปลูกก่อนได้กินก่อนครับ อ่าปลูกที่หลังกินที่หลังเด้อพี่น้องเด้อ